สวัสดีครับมิตรสหายสายสองล้อทุกท่านนะครับ ท่านผู้ฟังผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ MOTOBIKE SOLO THAILAND ไลฟ์สไตล์คุยกันสบายๆสารพันสาระในแวดวงรถเครื่องเนี่ยครับหรือ2ล้อ หรือรถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยพี่น้องสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับสารพันสาระคุยกันไลฟ์สไตล์แบบสบายๆนะครับไม่มีอะไรพิธีรีตองอะไรมากมายนะครับคุยกันง่ายๆนะครับผมแบบ เพื่อนฝูงในแวดวงสองล้อเครื่องนะใช้ภาษาคนขี่รถเครื่องนี่แหละครับพี่น้องสลับสับเปลี่ยนกันไปทั้งรถเก่ารถใหม่รถใหญ่รถเล็กเทคโนโลยีต่างๆนะครับมอเตอร์สปอร์ตนะครับ man and machine หรือบางทีอาจจะมีเรื่องกินเรื่องเที่ยวสอดแทรกกันมานะครับ ก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปเองผมเองไม่ใช่กูรูไม่ใช่ผู้รู้อะไรมากมายนะครับอาศัยว่าผมผูกพันอยู่กับวงการนี้ก็มีประสบการณ์มามั่งนะครับกว่า40ปีที่ผมคลุกคลีอยู่วงการสองล้อเครื่องเนี่ยครับ แต่ก่อนก็ทำนิตยสารถ่ายภาพอะไรมาก่อนนะครับ พออายุมากแล้วก็ คิดจะทำทางโลกออนไลน์เนาะเดี๋ยวจะเป็นคนหลงยุคไปอีกผมก็เลยลองทำดูทำก็ด้วยใจรักนะครับ ก็เก็บเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังหรือมีอะไรก็มาแนะนำมาเปิดแคตตาล็อกคุยกันก็ว่าไปกันดูแลบำรุงรักษารถการขับขี่ทั่วไปที่เกี่ยวกับสองล้อเครื่องก็ว่ามั่วไปหมดแล้วพี่น้อง ก็จากสิ่งที่ผมรู้ผมเห็นนี่แหละครับก็ไม่ได้รู้ อะไรมากมายไม่ใช่ผู้รู้ไม่ใช่กูรูนะครับรู้อย่างหลายท่านที่หลายท่านรู้นั่นแหละครับ แต่ผมอาจจะมีประสบการณ์หลายอย่างที่แตกต่างจากท่านมั่งก็อาจจะมีเนาะแต่ไม่ใช่มากมายอะไรนะครับก็เก็บมาเล่าสู่กันฟังเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยคิดว่าคงจะมีสาระมั่งนะครับผมก็ทำช่องนี้ขึ้นมาก็ด้วยใจรักนะครับ MOTOBIKE Solo นะครับ ใจรักใจผูกพันแวดวงสองล้อก็อยากจะทำมาขึ้นมานะครับเพราะผมใจรักแล้วไง ก็ทำมาขึ้นมานะครับก็ไม่ได้ว่าเป็นช่องใหญ่ช่องโตหรือฮารุฮาราอะไรมากมายนะครับก็ทำตามสไตล์ตามวิถีของคนขี่รถเครื่องนี่นะครับ ก็แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังหวังจะพูดคุยกับเพื่อนฝูงมิตรสหายอย่างเงี้ยก็ทักทายกันมาพูดคุยกันได้นะครับใครมีอะไรคอมเมนต์มาก็ชี้แนะมาได้นะครับ มีอะไรขาดตกบกพร่องก็ขออภัยไว้ด้วยนะพี่น้องเนอะ มีอะไรจะชี้แนะก็ได้นะครับ มีอะไรที่อยากจะให้ทำก็แนะนำมาได้นะครับพี่น้อง มาวันนี้ผมจะมาพาไปรู้จักกับร้านซ่อมมอไซค์ร้านหนึ่งไม่ใช่ร้านซ่อมทั่วไปแล้วก็ไม่ใช่ศูนย์บริการของค่ายผู้ผลิตนะครับ เป็นร้านซ่อมอิสระของเอกชนนะครับบริษัทหนึ่งนะครับผมคือไบค์แมนนะครับชื่อไบค์แมนหลายท่านอาจจะรู้จัก แต่ผมเพิ่งเข้าไปใช้บริการครั้งแรกนะก็ได้ยินชื่อมามั่งผ่านหูผ่านตามามั่งอะไรแต่แถวบ้านนี่ผมเพิ่งรู้ว่ามีไงแต่ก็มีมาหลายปีแล้วแต่ผมไม่ได้สังเกตทุกทีตอนนั้นลุงแดงไปก็เข้า ร้านซ่อมทั่วไปเนี่ยผมเองไม่ค่อยเข้าใช้ศูนย์บริการของค่ายผู้ผลิตเท่าไหร่นะผมรู้ว่าราคามันก็โหดโอเคเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเขาอาจจะดีกว่าเทคโนโลยี ก็อาจจะดูแลกว่าเนี่ยเป็น กิจจลักษณะมากกว่าเนี่ยในขณะเดียวมันก็ สู้ด้วยราคาที่แตกต่างกันนะก็แตกต่างจากร้านซ่อมทั่วไปพอผมมาได้มาเข้าศูนย์บริการ One Stop Service ไบค์แมนซึ่งเป็นของเอกชนที่ทำขึ้นมาเนี่ยโดยเฉพาะชาวสองล้ออย่างเดียวนะครับ ซ่อมบำรุงดูแลรักษา One Stop Service นะครับ เปลี่ยนอารมณ์อะไรมีน้ำมันมียงมียางอะไรให้บริการหรือใครจะเข้าไปใช้ซื้อไปใช้ซื้อไปให้เขา ดูแลให้ก็ได้อย่างเปลี่ยนยางเนี่ยผมก็สั่งยางออนไลน์มาแล้วก็ตอนแรกผมว่าจะไปให้เขาเปลี่ยนให้แต่พอเข้าไปแล้วก็ เลยเปลี่ยนผ้าดิสเบรกไปด้วยของลุงเทาอ่ะนะ PCX 125 นะที่ผมว่าไปเปลี่ยนเขาเนี้ยนะก็เปลี่ยน ผ้าดิสเบรกทั้งหน้าหลังนะครับแล้วผ้าดัมเบรกหน้าดัมเบรกหลัง ด้านหน้าดิสเบรกนะครับก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับ เป็นเครื่องด้วยก็ใช้แบรนด์ของ Honda กระป๋องขาวนี่แหละครับผมสำหรับ รถ automatic นะเขาก็ไม่ได้คิดไม่ได้ชาร์จอะไรเลยนะครับผมว่าราคามันจะถูกกว่าร้านซ่อมห้องแถวที่ผมไปใช้บริการด้วยซ้ำไปแน่และมันก็ค่อนข้างจะถูกกว่าศูนย์บริการของค่ายผู้ผลิตและบริการด้วยฝีมือนะครับเครื่องไม้เครื่องมือก็มีครบหมดถอดยางเนี่ยไม่ต้องไปงัดอะไรมากมายเขามีเครื่องไม้เครื่องมือครบนะครับแล้วก็มีแท่นยกอีก 2-3 แท่นอยู่ที่ในศูนย์บริการแห่งนี้นะผมเองไม่ได้รู้จักมักจีหรือรู้อะไรมาก่อนนะครับผมก็จอด เข้าไปใช้บริการเพราะว่าพี่วินเขาชี้ให้มาไงตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่ามีบอกพี่มาแถวนี้มีอยู่ 2-3 ร้านมีทั้งร้านซ่อมทั่วไปแล้วก็ศูนย์แบบ จบที่เดียวอย่างเงี้ยคือ one stop service ผมก็ลองมาไล่ดูอยู่ที่ ลาดปลาเค้าวังหินซอย 12 นะครับติดปากซอยติด อยู่เยื้องๆกับ ปากทางเข้าวัดลาดพร้าวด้านหลังนะครับผมก็ลองไปดูใครอยู่แถวนี้ละแวกนี้ใกล้เคียงเนี่ยก็ลองไปใช้บริการดูจริงๆแล้วไบค์แมนเนี่ยมี หลายสาขาในกรุงเทพตามหัวเมืองปริมณฑลนะครับมี13หรือ15ถ้าผมจำไม่ผิดนะคุยกับน้องช่างนะ ส่วนต่างจังหวัดยังไม่มีนะครับผมถือว่าเป็น one stop service ที่รู้เรื่อง รถเครื่องเป็นอย่างดีช่างทุกคนก็ซ่อมด้วยฝีมือที่สำคัญที่ผมประทับใจแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังเอามาแนะนำเพราะว่าผมได้รับการบริการที่ดีไงทั้งที่ไม่รู้จักกันมาอะไรมาก่อนนะครับช่างก็พูด ด้วยอัธยาศัยที่ดีมียิ้มแย้มทักทายกันนะครับแนะนำนู่นแนะนำนี่ที่สำคัญคือตรงหลังร้านจะมี บอร์ดติดราคา แต่การซ่อมการดูแลแต่ละอย่างไว้ให้นอกจากอันไหนที่อัปเดตขึ้นมายังไม่ได้เปลี่ยนราคาช่างเขาก็จะแจ้งให้เราทราบนะครับ ผมชอบตรงนี้ คือบริการด้วยความจริงใจไงและถูกใจเราชาว biker คนขี่รถเครื่องทั้งหลายเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายๆอ่ะไม่ต้องพิธีการอะไรมากมายนะ สำหรับศูนย์ One Stop Service ของไบค์แมนนี้ก็มีห้องแอร์มีอะไรรับรองลูกค้าเหมือนกันนะครับผมเพียงแต่อาจจะขาด มุมน้ำชากาแฟเท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่มีปัญหาพวกนี้ส่วนด้านนอกก็โอโถงดีนะครับก็ถือว่าโอเคอ่ะคือมีมาตรฐานน่ะเรียกว่า ไบค์แมนเนี่ยเป็นศูนย์ one stop service ที่มาตรฐานนะผมว่านะเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆเนี่ยช่างเชิงเนี่ยเขาคุยด้วยอัธยาศัยไมตรีแล้วก็แนะนำให้เราได้รู้ว่าอะไรไหนควรเปลี่ยนเขาก็ดูให้นะครับ เปลี่ยนแล้วเป็นยังไงที่สำคัญ ทางร้านก็ยังมีโปรโมชั่นต่างๆ เขาก็จะมีติดบอร์ดนะ หรือว่าใครเป็นแฟนคลับเป็น FC ทางเพจของ ไบค์แมนนี่ก็ลองติดตามดูได้ผมว่าดีอ่ะ คุณก็สะดวกสบายไม่ต้องอะไร หรือว่าใครจะซื้อ อะไรไปให้ทางร้านเปลี่ยนเขาก็คิดค่าแรงปกตินะไม่มีชาร์จไม่มีอะไรนะครับ ทุกอย่างโอ้โหสุดยอดอ่ะ สุดยอดจริงๆเนี่ยผมมันดีอ่ะผมชอบ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
สไตล์ของร้านคือมันเป็นอะไรที่ง่ายๆพี่น้องไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากมายนะครับ ไปก็ช่างก็มาจดทะเบียนรถก็เช็ค เราการเข้าใช้บริการของเราอ่ะนะช่างเขาก็แนะนำว่าอย่างงู้นอย่างนี้จะเปลี่ยนไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็บอกอยู่ที่เราเองว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนะครับนอกจากถอดมาอย่างผมจะไปเปลี่ยนยางเนี่ยผมสุดท้ายผมก็ต้องเปลี่ยนผ้าเบรกไปด้วยเพราะว่าเวลาช่างถอดผมเข้าไปดูแล้วมันบางแล้วไงแล้วน้ำมันเครื่องก็ไม่ได้ถ่ายนานแล้วเนี่ยลูกชายเอาไปขี่เอาไปใช้นะน้ำมันเครื่องนี่ดำปี๋นะครับพี่น้อง ช่างก็ทำงานด้วยรอยยิ้มนะครับ บริการด้วยใจจริงๆนะครับ ผมชอบตรงที่มันมีเขามีบอกราคาอะไรไว้เรียบร้อยเลยนะครับดังนั้นท่านไม่ต้องกลัวโดนกดราคาโดนอะไรท่านจะเห็นค่าบริการค่าเปลี่ยนยางเท่าไหร่ ค่าทำโน่นทำนี่แต่ละอย่างเท่าใหญ่เขาจะติดบอร์ดไว้เลยนะครับ แยกเป็นตัวอย่างให้ท่านสามารถไปยืนอ่านก็ได้เนี่ยดูในคลิปนี้ก็ได้ผมลองโพสต์มาให้ดูนะครับ ผมก็ขออนุญาตเอามาแนะนำนะเป็นร้านที่ผมมาแนะนำนะไม่ได้รู้จักมักจีอะไรกันครับ คือผมเข้าไปใช้แล้วผมเกิดความพอใจไง ผมว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นเอามาแนะนำให้กับ user ผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ biker ทั่วไปได้รู้กันนะ หรือหลายคนรู้แล้ว เคยใช้บริการยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมเลยนะ เป็นความเห็นส่วนตัวผมผมว่าผมพึงพอใจในการบริการนะ และราคาไม่ได้โหดแล้วครับทั้งที่ผมจอดถามตอนแรกผมกลัวว่าราคาจะโหดนะครับ มันอาจจะแพงกว่าร้าน ซ่อมห้องแถวทั่วไปนิดหน่อยนะนิดๆหน่อยๆบางสิ่งบางอย่างนะแต่หลายสิ่งหลายอย่างผมดูแล้วมันก็ถูกกว่านะที่สำคัญราคาอะไรนะมันคงน้ำมันเครื่องพวกนี้คุณไม่ต้องกลัวโดนชาร์จไม่มีนะครับช่างจะบอกให้โดยตามตรงแล้วก็มีราคามาตรฐานให้ดูเลยนะครับเท่านั้นเท่านี้ถามก่อนได้ก่อนที่คุณจะเปลี่ยนนะถามก่อนก็ได้นะครับว่าประมาณเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ช่างเขาก็จะ บอกราคาคุณมาทีนี้คุณก็สบายใจสามารถบอกให้ช่างเปลี่ยนได้คุณสามารถนั่งดูได้ตลอดครับหรือคุณขี้เกียจดูเนี่ยจะปล่อยให้เป็นเรื่องของช่างคุณจะไปนั่งในห้องแอร์รอก็ได้นะครับ มีมุมมีเก้าอี้นั่งให้สบายสบายตากแอร์ ชิวๆนะหรือใครจะมีธุระป่าปังจะจอดรถทิ้งไว้ก็ได้ให้ช่างทำนะครับ แล้วก็นัดเวลาที่จะไปรับรถนะครับท่านเขาก็จะประเมินให้ว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับแต่แนะนำให้ไปเช้าๆอาจจะดีนะเพราะว่าบางทีรถอาจจะมีเยอะอย่างเงี้ยช่างเองก็อาจจะไม่สามารถรองรับได้เต็มที่นะครับเพราะว่าเป็นศูนย์ของเอกชนเป็นศูนย์แบบ one stop service ทำงานทุกวันนะครับพี่น้องเท่าที่ผมดูข้อมูลแล้วเขาทำงานกันทุกวันหยุดวันพฤหัสนะครับตั้งแต่9หยุดวันพฤหัสวันเดียวนะเสาร์อาทิตย์ทำงานนะครับตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะครับ สามารถเข้าไปใช้บริการได้ตลอดสะดวกสบายพี่น้องโอ้ โถงนั่งสะดวกสบายไม่ต้องอะไรมากมายครับมีพัดลมให้ข้างนอกก็มีพัดลมแต่มีห้องแอร์ไว้รองรับอีกนะฮะส่วนคุณจะเอาไปเทียบกับศูนย์ของค่ายผู้ผลิตมันคง ต่างกันอยู่แล้วมาผมให้ one stop service ของ ไบค์แมนเนี่ยนะถือว่ามีความพร้อมนะ เขามีแท่นยกรถมีบล็อกลมมีอะไรทุกอย่างครับแม้กระทั่งตัวงัดยางเนี่ยก็เป็น automatic หมดนะครับสามารถ เข้าไปใช้บริการได้ผมเห็นช่างทำแล้วก็ทำด้วย ใจอะครับทุกคนก็ตั้งใจทำงานและบางทีก็เห็นมือปาดเหงื่อผมยังเห็นใจช่างเลยนะโอ้โหเขาทำด้วยใจจริงๆครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ทำได้รวดเร็วครับสะอาดสะอ้านนะครับผมนะ ผมว่าความสะอาดนี่ก็เป็น จุด หนึ่งที่ดึงดูดลูกค้าได้นะความสะดวกรวดเร็วความพูดจาไพเราะเพราะพริ้งสุภาพนะครับ ไม่ได้ อะไรนะครับอันไหนที่เราไม่รู้เราก็ถามช่างได้ช่างเขาก็จะแนะนำให้เราเป็นอย่างๆไปไม่ใช่ว่า เปลี่ยนมั่วซั่วไม่มีนะครับช่างจะบอกก่อนว่าอันนั้นไม่ดีแล้วนะน่าเปลี่ยนไหมจะเปลี่ยนไหมทีนี้ก็อยู่ที่เราตัดสินใจเองว่าจะเปลี่ยนไหมอะไรถ้ามันไม่ดีก็ควรจะเปลี่ยนนะราคาไม่โหดนะครับที่ผมพึงพอใจคือราคามันไม่แพงไง ราคาสมเหตุสมผลนะแล้วก็อีกอย่างคือได้รับการบริการที่พึงพอใจนะในส่วนตัวผมนะเนี่ยผมก็เลยขออนุญาตนำมาแนะนำเล่าสู่กันฟังเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในกรุงเทพก็มีอยู่ 13-15 สาขาก็ลองเข้าไปดูใน search ดูใน Google ได้นะครับส่วนต่างจังหวัดยังมีผมว่าในอนาคตมันน่าจะขยายไปต่างจังหวัดนะ ก็แนะนำให้หลายท่านเข้ามาใช้บริการโดยเฉพาะพวกเราชาว biker ทั้งหลายเนี่ย ที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องโดนโกงราคาโดนอะไรนะครับ แล้วคุณจะสบายอกสบายใจกับเครื่องไม้เครื่องมือที่เขามีพร้อมเรียกว่าไม่เป็นศูนย์ไม่เป็นรองศูนย์ของค่ายผู้ผลิตเท่าใดนักนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือเขาก็ถือว่ามีพร้อมอ่ะเท่าที่ผมไปนั่งดูเนี่ยนะ ก็เป็นแบบ one stop service นะครับ บริการแบบ one stop service นะครับ คุณคือมีนั่นครบวงจรนั้นนอกจากอะไรชิ้นไหนไม่มีอาจจะรอนิดนึง เพราะว่าการสต็อกอะไรมันอาจจะไม่เหมือนค่ายผู้ผลิตอยู่แล้วนะครับ เราก็เข้าใจส่วนนี้นะ หรือใครมีจะซื้อไปให้ทางร้านเปลี่ยนก็ได้นะครับ โอเค นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมเก็บมาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าคิดมันคงจะเป็นประโยชน์เป็นสาระมั่งสำหรับผู้ใช้มอไซค์ทั่วไปโดยเฉพาะในเมืองหลวงทุกวันนี้นะครับรถใครก็รักเนาะ ทีนี้จะใช้บริการจะเข้าไป ร้านซ่อมมั่วซั่วก็ไม่ได้นะครับ ถ้าไปเจอศูนย์มาตรฐานอย่างไบค์แมนเนี่ยผมว่าสุดยอดเลยครับเขาบริการค่อนข้างดีนะ และช่างทุกคนก็พูดคุยดีอัธยาศัยไมตรีดีนะครับ มีบิลมีใบเสร็จให้เรียบร้อยนะพี่น้องไม่ต้องกลัวอะไร คุณจะเอาใบเสร็จเอาก็ได้อะไรก็ได้นะครับ คุยสบายสบายคุณสามารถยืนดูช่างทำงานได้เลยนะครับ ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนี่เป็นความพึงพอใจของผมที่เก็บมาเล่าสู่กันฟังเท่านั้นเอง หลายท่านอาจจะเคยใช้บริการแต่ผมเพิ่งใช้บริการครั้งแรกไงก็เกิดความประทับใจแล้วกันแล้วผมคิดว่าครั้งต่อไปผมก็คงมาใช้บริการด้วยนะครับผมเขาก็มีเพจอะไรนะก็ลองเข้าไปดูได้ไปติดตามเพจดูได้นะครับ เพจก็ไบค์แมนนี่แหละครับผมนะก็ลองเข้าไป search ดูใครไม่รู้นะในกรุงเทพมีอยู่ 13 หรือ 15 สาขาเนี่ยก็ลอง search ดูนะครับ จะมีแผนที่มีร้านมีเบอร์โทรศัพท์อะไรให้หมดนะครับ โอเคครับผม ผิดถูกผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ผมคิดว่ามันจะมีประโยชน์มีสาระมั่งสำหรับคนขี่มอไซค์เนาะบางคนอาจจะตัดสินใจไม่ได้เข้าตรงไหนดี จะเข้าศูนย์บริการก็กลัวไปอะไรเงี้ยมันโหดไปไหมรถเยอะไปไหมแต่ถ้าคุณเข้าไปลองผมอยากให้ลองไบค์แมนนะครับ ลองเข้าไปดู คุณอาจจะ ประทับใจอย่างที่ผมกล่าวมาก็ได้นะครับ คือ เขาก็บริการด้วยมาตรฐานนะทุกอย่างผมถือว่าเป็นมาตรฐานนะเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยนะช่างอะไรก็มีมาตรฐานหมดนะ น้ำมันเครื่องก็มีเปลี่ยนนะครับ ยางเยิงอะไรพวกนี้เรียกว่ามีอะไรหมดอะทุกอย่างแหละเขารับเปลี่ยนทุกอย่าง แต่เน้นรถในประเทศนะครับ เน้นรถประเทศนะครับรถที่ผลิตในประเทศนะครับ ผมคุยกับช่างนะครับ โอเคครับผมก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอาจจะมีสาระมั่งนะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับวันหลังก็จะมีอะไรก็จะเก็บมาคุยกันสลับสับเปลี่ยนกันไปนะพี่น้องเนอะหรือใครมีอะไรจะชี้แนะก็ชี้แนะมาได้ในทางคอมเมนต์นะครับมีอะไรขาดตกบกพร่องขออภัยด้วยนะครับผมไม่ใช่กูรูไม่ใช่ผู้รู้ไม่ใช่อะไรทั้งนั้นนะครับอาศัยว่าผมก็ผูกพันอยู่กับวงการสองล้อเครื่องมายาวนานกว่า40 ปีนะครับทำทั้งนิตยสารเป็นช่างพุ่งช่างภาพทำแม่งทุกอย่างแล้วครับ <laughs> พี่น้องนะ พออายุเยอะก็คิดจะทำทางออนไลน์นะเผื่อจะอันไหนมาเล่าสู่กันฟังสลับแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเด้อพี่น้องเด้อ ใครมีอะไรก็ชี้แนะมาได้โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับไบค์แมนนะครับที่ผมเอามาแนะนำวันนี้เป็นศูนย์แบบ one stop service นะก็ลองเข้าไปใช้บริการดูครับผมก็เก็บความประทับใจที่ผมได้รับมาเล่าสู่กันฟังเนี่ยพี่น้องเนอะขอบคุณทางไบค์แมนขอบคุณทางช่างทุกคนด้วยนะครับ มีอะไรชี้แนะก็ชี้แนะได้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม